รถสวยขนาดนี้ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ ใครอยากได้ Toyota Vios โฉม Gen 2 นะคะ ปี 2013 ค่ะ 1.5 ตัว E สีน้ำตาลสีหายากนะคะ ได้เบาะผ้านะภายในสวยใหม่มากคันนี้ ไม่ต้องดาวน์ค่ะ รายได้ 12,000นะคะ ดูในคลิปเลยเดี๋ยวจะจ๋าจัดให้สวยๆค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงรถเก๋งผ่อนถูกค่ะนะคะ วันนี้มี Toyota Vios นะคะ ปี 2013 นะคะ FC เป็นปีที่ขายดีมากเลยนะคะ ตอนออกป้ายแดงมานะคะ เป็นโฉม Gen 2 นั่นเอง คันนี้นะคะได้ 1.5 ตัว E ค่ะ FC นะคะ ได้สีน้ำตาลนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะ ราคาเพียง 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนไหนที่อยากผ่อนรถถูกๆนะคะ รายได้ 12,000 บาทขึ้นไป เป็นเจ้าของรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ไปใช้แน่นอนนะคะ มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมนะคะ บอกเลยว่ารถเนี่ยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่า ความพึงพอใจนะคะ ไปใช้ในครอบครัวและชีวิตประจำวันแน่นอน มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะ FC นะคะ คันนี้เป็นโฉม Gen 2 นะคะ ได้ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector หรือว่าหลอดไส้ฮาโลเจนนั่นเองค่ะ FC นะคะ แล้วก็ชมนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นนะคะ ตัดกับโลโก้ตรงกลางสวยๆนะคะ รับประกันความสวยค่ะน็อตไม่ขยับแน่นอนนะคะ สวยจริงๆคันนี้นะ ราคาคุ้มด้วยนะคะ ได้เป็นรถ แนว city car นะคะ เครื่อง 1.5 แล้วก็เป็นน้ำมันล้วนๆเลยนะคะ FC สีนี้นะสีน้ำตาลนะหายากนะคะ น่าสนใจค่ะ น่าสนใจใครอยากได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็โทรเบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ มาดูชมนี้ค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ 1.5 ตัว E เขาจะได้ในส่วนของเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะสกรู4รูดิสหน้าดำหลังนะคะ ได้ยางปี 2021 แล้วนะคะ ยางใช้งานได้อยู่เนาะ สภาพใต้ซุ้มล้อค่ะ FC สังเกตเลยนะคะ ไม่มีรอยแก้ไข รอยกิ๊บล็อกตัวน็อตนะคะ หรือกระบอกโช้คนะคะ ทั้งลำเลยนะคะ ของเดิมทั้งหมดนะคะ สภาพนี้นะคะจ้าจ๋าบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคนไหนสนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือจะซื้อสดนะคะ คันนี้ลูกค้าพร้อมรับรถได้เลยนะคะจ้าจ๋าจะมีการสปาภายนอกภายในนะคะทำความสะอาดต่อภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ คือพร้อมใช้งานเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ มาดูส่วนต่อมานะคะ คันนี้ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวข้างซุ้มล้อนะคะ FC แล้วกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า นะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ สวยๆนะคะ FC นะ ก็ฟังก์ชันก็ให้มาเยอะอยู่นะคะ FC นะคะ สภาพสวยเอาไปใช้งานยาวๆได้เลย แล้วในส่วนของฟิล์มล่ะน้องจ๊ะจ๋าในส่วนของฟิล์มเราก็ไม่ให้ลูกค้าไปเสียตังค์ติดเองเพิ่มเติมนะคะ ติดมากับตัวรถเรียบร้อย เป็นของลามิน่าอย่างดีนะคะ 40 รอบคันนะคะ ขนาดฟิล์มแบบขับกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ ไม่ได้มืดมากนะคะคันนี้นะคะ ที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ FC นะคะเนี่ยล้อด้านหลังนะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบค่ะ FC นะคะกับด้านข้างนะ FC สังเกตเลยนะคะกับด้านข้างรถเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยทำสีนะคะ อยู่ไม่อ้าไม่ง้างนะคะ อยู่แบบแนบชิดสนิทกันนะคะ มีไฟทับทิมให้ไฟทับทิมให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นโคมแท้โคมเดิมนะคะ เป็นโคมแท้โคมเดิมค่ะ FC เอารถสวยๆคุณภาพดีๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานดีกว่าเนาะดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตากฝนเปียกฝนนะคะผ่อนถูกๆ และที่สำคัญเอารถสภาพดีๆของเพชรยนต์เนี่ยไปไว้ใช้งานนะคะ เอาไปใช้งานยาวๆเลยนะคะ แล้วข้อดีของ Toyota Vios นะคะก็คือรู้สึกว่าจะทนนะคะอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ค่าบำรุงรักษาไม่แพงนะคะอ่ะมาดูในส่วนของล้อหลังฝั่งขวากันบ้างค่ะ FC นะ รอยขูดรอยแตกนะคะ รอยเบียดของฟุตบาทไม่มีเลยนะคะ FC นะคะ สีนี้สวยนะทำความสะอาดง่ายนะคะ สวยจริงนะคะคันนี้สวยจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะคะ หรือว่าฝาท้ายกระโปรงนะคะ ต้องเปิดมาจากด้านในนะคะ นี่ กว้างนะคะ กว้างมากๆนะคะ สภาพสวยกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วจ๊ะจ๋าจะให้ดูเลยนะ FC นะ มีล้ออะไรให้ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้นะคะอ้าวแม่แรงอยู่ไหน แม่แรงอยู่นะคะ ในส่วนของใต้เบาะคนนั่งข้างคนขับค่ะ FC ล้ออะไรได้ไปนะคะ เอาไปใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมอ่ะมาดูความสวยความเดิมค่ะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอน ดูจากรอยซีลค่ะ FC รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ หรือว่าตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ดูได้ชัดเจนเลย ลูกค้าแค่นี้นะคะ สามารถบ่งบอกได้เลยว่ารถที่เพชรยนต์เราคัดคุณภาพเกรด A มาให้แน่นอน นะคะอ่ะไปดูภายในกันบ้าง FC มาดูภายในกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ โคตรสวยเลยนะคะ สวยแล้วก็เดิมขนาดนี้นะคะ FC มาพร้อมกับพวงมาลัย3ก้าน นะ พวงมาลัย3ก้าน แอร์สตาร์ทปุ๊บเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำปั๊บนี่ไมล์ 170,847 กิโลเมตรนะคะ หน้าจอนะคะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมวงรี3วงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยสวยๆ สภาพเดิม แอร์ แตรเย็นนะคะแตรดัง แตรเย็น <laughs> แตรดังเหมือนเดิมนะคะ FC คอนโซลตรงกลางนะคะ เล่นเครื่องเล่นวิทยุ FM VCD ได้นะคะ ช่องแอร์ไม่มีการหัก ไม่มีการพัง ไม่มีการชำรุดนะคะแอร์แบ็กได้แล้วนะคะ แล้วจะมีช่องเก็บสัมภาระ นะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ FC สวยๆน่าใช้ค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะชมนี้จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ แยกโซนนะคะ FC นะ อยากได้แบบไหนนะคะทักเข้ามา แอร์เกียร์ นะคะ อยู่สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ นี่ มีที่บังแดดให้ด้วยนะ FC แต่ยังไม่มีไฟนะ ที่บังแดดมี กระจกนะคะ ให้ฝั่งคนขับค่ะ FC ส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนี้นั่งนุ่มสบายมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ของแท้จากโรงงานเดินด้วยลายแคปล่าสีน้ำเงินนะคะ เป็นเบาะของแท้ของเดิมสภาพไม่ขาดไม่ช้ำไม่ชำรุด เดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ แพนในส่วนของคานเสา A เสา B ให้ดูนะคะ แล้วก็จะไล่มาในส่วนของแผงประตูเนาะ FC ดูสภาพตัวน็อตเลยนะคะ ดูนี่เลยนะคะน็อตเนี่ยทุกตัวนะคะ ต้องไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรอยขันของรอยประแจ รอยสีแต้มมาร์กอยู่ครบทั้งหมดนะคะ สภาพนะคะรถนี่ไม่ช้ำเลยสวยมากๆนะคะ และแผงประตูได้สีดำนะคะ จะเป็นในส่วนของเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย แต่ยังไม่ได้หุ้มหนังนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะลำโพงใช้งานได้ปกติเลย FC เอาไปใช้งานได้เลยค่ะนะคะรถเครื่อง 1.5 นะคะ เดินทางไกลขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยนะ สภาพรถแบบนี้ราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ บอกเลยสุดคุ้มค่านะคะ ลูกค้ามาดูความสวยความเดิมของเบาะด้านหลังหรือห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ FC นะคะ สังเกตจากรอยใช้งานแล้วบอกเลยว่าใช้งานเนี่ยนะคะ แทบจะไม่มีคนนั่งหลังเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์ คนที่ตั้งงบผ่อนไว้ไม่แพง แล้วก็ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะรถคันนี้รับประกันโครงสร้างค่ะไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะคะ รับประกัน warranty รถทุกคันมี story ที่มาที่ไปตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะคะ FC นะคะรถคันนี้ราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาชมเครื่องยนต์ตอนนี้นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ รู้สึกว่าแอร์คันนี้เย็นมากนะ อ่ะมาดูค่ะ FC ใครสนใจโทรเข้ามาค่ะ FC นะเครื่องยนต์นะคะตัวนี้จะจากสตาร์ทไว้อยู่นะคะสตาร์ทอยู่ในสภาพที่นิ่งมากๆเลยนะคะไม่มีเสียงดังกอกแกกไม่มีเสียง ผิดปกตินะคะของเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินล้วนน้ำมันล้วนนะคะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาค่ะมาดูความสวยนะคะของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการยกเครื่องใหม่นะคะน็อตฝากระโปรงนะ น็อตฝากระโปรงนะ FC นี่นะคะไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะคะสำคัญเลยนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาตัวรอยเม็ดอาร์ครูต่างๆเนี่ยรวมมาถึงน็อตยาวมาถึง คานยึดโคมไฟนะคะก็สภาพเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะคานเดิมทั้งหมดนะคะทั้งเส้นเลยนะคะคานหน้าคานกลางนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งหมดค่ะ FC ตรวจสอบได้แน่นอนค่ะรถเพชรยนต์นะคะตรวจสอบได้แน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะเอาไปใช้อีก10 ปีก็ยังคุ้มเลยนะคะเอาไปใช้อีก10 ปีนะคะเฉลี่ยนะคะใช้ ถ้า10 ปีนะเฉลี่ยใช้ปีละไม่ถึง 30,000 บาทเลย สุดคุ้มนะคะสุดคุ้มสนใจนะคะมาเอารถสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆสวยๆคัดเกรดคัดคุณภาพให้ลูกค้านะคะแล้วก็ผ่อนถูกสมราคาสมค่าตัวนะคะบอกเลยนะคะลูกค้ารายได้12,000ทุกอาชีพบอกได้หมดเลยนะคะขอเอกสารยืนยันที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนนะคะไม่มีเครดิตฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้นะคะขึ้นอยู่กับอาชีพนะคะ เกษตรกรนะคะค้าขายนะคะเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะขับวินขับแกร็บซื้อได้หมดเลยนะคะทุกอาชีพเลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ไม่ว่าจะอยู่โซนอีสานโซนเหนือโซนใต้โซนออกโซนตกนะคะซื้อได้หมดเลยเพียงโทรเข้ามาเบอร์ด้านล่างและติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเข้ามาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ